ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมเดตมาแล้ว กว่าจะเปิดได้นะ โอ้โห รอสุดยอดนะครับผมอาทิตย์นี้ แต่แจกเยอะจริง นะมา 50 ทอง login อุ้ย 700 ล้านดาวน์โหลด เฮ้ย โอ้โห หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับผม ขออนุญาตยิงโทษก่อนแล้วกัน ยิงโทษก่อนแล้วก็ไปดูกันว่าได้อะไรฟรีบ้างนะครับผม เจียมๆแน่นอนรอบนี้เดือดๆเลยอะนะฮะยิงไปก่อน โอ้โห อาจุดโทษนี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มแบบไม่ค่อยหวังนะเพราะว่ารางวัลใหญ่ๆก็ออกไปหมดแล้ว เหลือแค่พวกท้ายๆอะแต่ก็อีกนาน อีกนานนะครับผม โอเค ไป ขอดูอีเวนต์ก่อนได้ไหม อีเวนต์ไม่น่ามีอะไรปะ อีเวนต์ก็น่าจะเหมือนเดิม อีเวนต์แจกทอง ก็มีตัวนี้นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะดีนะ อีเวนต์แจกทองออกเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นตัวนี้นะฮะ50ทอง แค่นั้น แค่นั้นนะครับผม อีเวนต์เปิดฟรีเหรอ อีเวนต์เปิดฟรีตัวนี้ไหม ไม่น่าใช่มั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเปิดฟรีมันต้องขึ้นมาเลย อันนี้เปิดฟรี worldwide หมดแล้วนะครับผม หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวนะ 700 ล้านดาวน์โหลด มี object ใหม่ด้วยนะ object ใหม่แจก 210 ทอง ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง 210 ทอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม object ใหม่ เดือดๆ รับกันยาวๆสำหรับทองนะครับผม โอ้โห อาทิตย์นี้คือถือว่าแจกเยอะมากเลย น่าจะเป็นปีใหม่ด้วยแหละ เพราะว่าช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยโคนามิเทพไม่ได้แจกอะไรเลย จริงๆไม่แจกเลย เฮ้ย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 นะครับผม นักเตะใหม่เหรอ โกเรสกาว่ะ 5,000 ว่ะ ค่อยว่ากันนะครับผม เลขให้หมด เลขให้หมดนะฮะ มีอะไรอีกไหม เอเชีย นี่ไง booster เป็นของซาร่านะครับผม 96 แต่มันมี boost 3คนนะ มันมี boost 3คนนะ แล้วก็นี่ไง 5,000 ทอง ก็ต้องไปรับ 5,000 ก่อนนะ หรือไม่ใครไม่รับก็ไปแลกเลยก็ได้นะโอเค มา รับของขอทีละอันแล้วกัน อันนี้คือ อันนี้คือใคร เฮ้ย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  เฮ้ยสวยนะครับผมแต่เป็นของอินโดปะตรงชาติอย่างอินโดนีเซียปะ นะ อินโดนีเซียปะ โอเค อันนี้นี่ชนาทิพย์นะครับผม มาถึงโซนเอเชียก็ต้องเป็นชนาทิพย์ว่ะตั้งอุ้ยสวยๆรับฟรีไป นะรับฟรีกันไปบูทสีฟ้านะบูทเหมือน epic ทั่วไปนะครับผมบูทสีฟ้า อันนี้ใครล่ะ อันนี้ใครล่ะ สุดท้าย โอ้โหสวยว่ะ นะสวยว่ะ โอเค อีกคนนึงนะครับผม Antonio Rüdiger เฮ้ยยังไม่หมดแล้วเนี่ย รูดิเกอร์นี่ไง นะครับผมแจกรูดิเกอร์เฉย เข้าทางเลยครับผมแต่เป็นตัว booster ด้วยนะเป็นตัว booster ด้วยนะรูดิเกอร์นะฮะเห็นเขาว่า ต้องดูที่ฟอร์มนักเตะด้วยนะครับผมถ้าอาทิตย์ไหนฟอร์มไม่ดีเนี่ย booster ก็จะไม่ทำงาน รูดิเกอร์94ก็แอบน้อยอยู่นะ นี่ไงลีโอมิเตอร์ได้150ทองนะครับผม นักเตะหมดหรือยัง เฮ้ยเปิด feature ฟรีเหรอ เฮ้ย Worldwide Club อันนี้ไม่ใช่ feature อะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็นพวก เชนดิลเปิดพวก แพ็กอะนะครับผมรับหมดเลยกัน โอเคเข้าไปดูกันดีกว่า เข้าไปดูกันดีโอ้โห16ใบเลยเหรอ16ใบเลยเหรอ นี่ไงซาร่านะครับผม มีซาร่าที่เป็น booster ไม่มี3คนว่ะ นะมีอาเด นะฮะมี อีวานมาตินนะครับผม3คนนี้ ซาร่า boost อะไรบ้างอะ ซาร่าก็จะมี boost สองสั้นเปิดบอล ความโค้งแล้วก็พลังการยิงนะครับผมเป็น boost ที่ไม่ได้เน้นอันนี้มาก อาเดล่ะ roaming flank เหรอ ball control จบสกอร์ พลังการยิงอู้เจ๋อู้ speed เชี่ยของดีนี่หว่า นะอีวานมาตินนะผม hole player โอ้โหเลี้ยงบอล โอ้โหจ่ายบอลเชี่ยไม่ธรรมดาว่ะ ตัวที่เป็นตัว booster ไม่ธรรมดาครับผมของจริงว่า เตโอ ยิงกองหลังเหรอ เตโอ ก็ยังมีความเร็วอยู่ นะครับผมเชี่ยตัว booster มันของจริง โหชุดนี้น่าโดนว่ะ ชุดนี้น่าโดนว่ะตัว booster แม่งน่าโดนว่ะ ถึง overall มันจะน้อยแต่ stat แม่งโคตรโหดเลยอะนะ โอ้โหทีนี้ใส่ความเร็วเยอะจังวะ มีตัวจี๊ดจี๊ด นะครับผม สวยๆนะฮะมา นี่ไงของฟรี เจแปนเหรอ เปิดไปเลยแล้วกัน เปิดไปเลยแล้วกัน นะ เปิดไปเลยละกัน หมุนแน่อย่าบอกว่า ปิดอีกนะ ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย พี่โค ไม่ดิ เฮ้ยหมุนนานอะ ปกติไม่เป็นอะ หรือว่าปิดเพิ่มเหรอ เพิ่มไม่ได้นะเพิ่งเปิดเองนะโอเคมาแหละตกใจหมด ตกใจหมดนึกว่าปิดเพิ่มแต่มันหมุนนานว่ะ นะฮะมันหมุนนานว่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครก็ไม่รู้นะครับผม ใครก็ไม่รู้ไปลุ้นไทยดีกว่ามั้ง นะไปลุ้นไทยดีกว่ามั้ง ว่าแต่เปิดต่อได้นะถ้าใครจะล่านี่ไงไทย อู้แจกเยอะอู้เยอะอู้ เปิดกันไม่หวั่นไม่ไหวแน่ๆ เปิดกันไม่โอ้โหนี่ไง มาตรงนี้ดีกว่าวะ เชี่ยให้เปิดฟรี1ครั้ง แลกกับ150คน และเป็น epic เก่า epic เก่าเหรอ โอ้โห epic เก่าวะ ถ้าจะอยากได้ก็ตอริสกับ บัสเทนเอาจริงนะ แต่เป็น epic เก่าว่ะ epic เก่าอ่ะตัวนี้เนี่ยเปิดฟรี21ครั้งรับครั้งละ1วันดองดีกว่ามั้งนะครับผมว่าดองดีกว่าวะสายดองไปเปิดทีเดียวดีกว่า เปิดทีละอันยังไงไม่รู้ว่ะ นะเรามาทางนี้ก่อนดีกว่าวะ นี่นะครับผมทีมชาติอื่นเราไม่สนนะ เราสนแค่ เฮ้ย ลุ้นซอนดีกว่าวะ ลุ้นซอนฮึงมินดีกว่า เนี่ยเผื่อดวงไปทางซอนเนี่ยหมุนนานอีกแล้วว่ะ หมุนนานอีกแล้วเมื่อกี้ก็นานนะนานพอสมควรเลย เนี่ย โอเคกว่าจะมาได้นะครับผม ลุ้นซอนฮึงมินดีกว่า ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมิน ได้ปะวะ แต่ก็ยากอยู่เอ้ยเบอร์11ใช่ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ซอนเบอร์อะไรวะเบอร์7ดิอู้ตกใจหมดนึกว่าได้นะครับผม ตกใจหมดนึกว่าได้ นะโอเค แต่ก็เปิดต่อได้นะแต่ก็ไม่ดีกว่าไทยเหรอ ไทยเหรอไปนะครับผมเปิดไป เปิดไป นะฮะ โอเคนะครับผม ผมว่าแล้วนะครับผมมันต้องมีระบบนี้นะก็คือ เซิร์ฟล่มนะฮะโอ้โห ตอนแรกคือจะเปิด นักเตะไทยแหละไปมาผมเด้งออกปุ๊บให้กด retry retry สุดท้าย ล่มครับผมโอ้โหไม่ไหวแจกเยอะอย่างนี้ไม่ไหว นะโคนามิต้องทำเซิร์ฟมันใหญ่กว่านี้ คนเข้าเยอะจริงโอ้ล่มโอ้โหยังกับเปิดเกมใหม่ๆแบบอารมณ์แบบเปิดเปลี่ยนภาคใหม่ๆนะโอ้โห เซิร์ฟล่มสุดยอดจริงนะครับผม นะยังเปิดไม่ครบเลยล่มแล้วนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่ารับรูดิเกอร์ไปรับชนะทิพย์ไป2คนนี้ที่น่าเล่นนะตอนนี้เพราะว่ามันก็ล่มอยู่นะจะเปิดต่อก็ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคนะแหมล่มแล้ว ล่มจริง ล่มจริงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.